วนเหรอขึ้นลงมาทำไมหรอ
วนนะครับนะถ้าแดดออกแห้งไปหาขวด โอ้ถ่าย ตั้งทุนยังไม่ได้
เซ็ตให้จุ่มนะจ๊ะ จุ่มครับ เอาละครับอาท็อปขึ้นมาแล้วบาดเนี่ย
โทษนะครับสายยาวสายยาว พร้อมพูดบ่ นะครับโทษนะครับ ของไงแล้วของไงแล้ว
ปลาบึกนะครับโดนปลาบึกแล้ว
น่าจะเป็นบึกแล้วครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ ช่องหลิวภาระเพื่อน ฝากกดติดตามด้วยเด้อ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลิวภาระนะครับวันนี้มาออกไม้กันเหมือนเดิมนะครับอยู่ที่บ่อ นยะหมื่นลี้นะครับอยู่อำเภอเมืองสกลนครนะครับ กับค่าคัน500 บาทนะครับ ค่าคัน500 บาท ลงปลาไม่เยอะครับลงปลาแค่50 โลนะครับแต่ก็พอมีปลารวมนะครับ ปลารวมค้างบ่อก็ ไซส์ใหญ่ๆเยอะนะครับนี้ก็มารอดูผลงานนะครับว่าจะพอมีผลงานหรือเปล่านะครับกับปลา50 กิโลนะครับที่ลงไปนะครับ
ถือไว้เลยครับวันนี้เอาไว้ตามเบอร์เจ้าของเลยนะ
คัน500 บาทคลิกสายละ100
อึ้งเอาอยู่บ่อึ้งนะ อันนั้นเอาอึ้งอยู่บ่
อึ้ง
ปล่อยลงเลยลงเลย
โอเช็คแล้วเรียนแล้วแล้ว
อึ้งเสาหาร้อยนี่นะ ครับ เอาเช้าก่อนเนาะ600
ได้เบอร์11นะครับ11
โอ้เติมทุนให้นะ
นะครับบรรยากาศนะครับบ่อนยะนะครับ บ่อประมาณ1งานนะครับ จับฉลากนะครับได้เบอร์11นะครับ11นี่ครับได้หมายนี้เลยนะครับ
แม่ฮอดที่เอาเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวให้ฮอดที่ให้น้ำนุ่ม
ไก่ปุ๊บไปเข้าห้องน้ำไปเลย
เราย้อนกลับมาพลิกอีกดีเห็นอะไรสักบ้าน
ไก่ปุ๊บไปเข้าห้องน้ำไปได้ฮะ
ลงเบ็ดได้ครับลงเบ็ดได้เลยครับอ่อยได้เต็มที่อ่อยได้เต็มที่
ห่วยไม่ว่าชั่นนะ
เลยครับเอาเลยเอาอีกลองเบ็ดนะครับเออเอาเลย ปลาตัวแรกรับทุ่นพร้อมเหยื่อเลยนะครับ ปลาตัวแรกคือมาช่างรับทุ่นพร้อมเหยื่อเลย พร้อมช่างเลยป่ะครับนี่ครับช่างเลย
ช่างเลยช่างเลย ทุกอย่างอุ่นเช้าอุ่นบ่ายอุ่นเช้า
ท่านเขาได้ที่ไหนเกาะเหรอ
อึ่งเช้าหมดเที่ยงนะครับอึ่งเช้า
อ่อยสองไม้พอ เอาทุ่นก่อนเอาทุ่นก่อน
ทุ่นเจ้าของไม่ใช่บ่
เลือกได้ว่าทุ่นนี่
เลือกได้ครับเลือกได้
ได้เลือกได้
ทุ่นเจ้าของไม่ใช่ว่าเอานำเอา
เอาของเจ้าอื่นเนาะ
ชอบตัวไหนมาเลือกเอาเลยครับเลือกได้
เขาสู้เขาไปใส่
โอ้
แสนสองแล้วมีกล้วย
มีต้นไม้แล้วล่ะ
มีแสนสองมีตะบักคุ้ง พริก ข้าวนะครับมีแสนสอง
โอ้ยปลาเข่งมันใหญ่มันตกกุ้ง เก็บยากอ่ะ
มาแล้ว
ยากเอาแล้วบาทนี่
เดี๋ยวคันปนินนี่มันไปซื้อของ
แล้ว
โอ้สมอยากมาแก้แค้นอันนี้ตัวนี่
มาแก้แค้นบอกแบบนี้
เฮ้ยเต็มปากเต็มปาก
น้าเพชรขึ้นก่อนมาช่างก่อนเลยครับ เบิ่งเอาเด้อกะเอาเด้อสิให้มัน 0.99 หรือว่าสิให้มัน 1.1 เด้อ นี่แล้ว
เอากอกเอา08เท่าเอาอึ้งก่อน ผมยังตั้งคุณไม่ได้อยู่มันเป็น
ของน้ำแม็กยังนอน
หลังมันหรือเปล่า แม็ก
โอ้ย
ค้างหลังปลาบึกบ่ เพราะใช่ผมเรื่องของน้ำแม็กกับบอกค้างหลัง
0.88 นะครับขึ้น
ปลาไซส์หรือเปล่าที่สองปลาไซส์
ปลาไซส์ที่สองนะครับ
ออกให้กินดีนะมือ
เอ๊ะออกแล้วดี
คนนะคนนะคนป่า
ก็ได้ข้างบนเหรอขึ้นลงมาทำไมหรอ
คนนะครับถ้าแดดออกแห้งไปหาขวดโอ้ถ่ายตั้งคุณยังไม่ได้
เซ็ตไม่จุ่มนะจ๊ะ เอาละครับอาท็อปขึ้นมาแล้วบาดนี้
ปลาก็ตอบสนองดีขนาดนี้เลย รอบหน้าจะได้ไม่อายบ้านเขา
โอ้รอบหน้านี่คำวัดสิมาอยู่ตัวนี้
ปลาดอนปลาดอน ตัวนี้น่าจะไม่อยู่โล
เอาไปขึ้นก้อนเนี่ยเอาไปขึ้นก้อนก่อนนะท็อปขึ้นก้อนบ่ ช่างเลยครับ ของนะท็อปขึ้นก้อนมันบ่
ปลาใหญ่มีรางวัลเดียวบ่นี่คนนักกล้าฮะเด่นนี่
มีปลาเก็ตกับปลา 0.78 นะครับ น้ำอึ่งจะเล่นอึ่งอยู่บ่
ไม่เล่นครับ
ผมไม่เล่นอึ่ง 0.78 นี่เด้อ
เอาเลยบ่
ครับ 1.12 นะครับ ไม่มีอะไร ที่ว่าอย่างครับเมื่อกี้นี่โกเนาะของแท้นะโกเนาะ
โอ้โลสองเนาะ
เดี๋ยววันนี้คนเรียกอย่างไม่ทับไปจะไหม
1.10 ไม่ทันนะครับไม่ทันนะครับ
1.2นี่ปลานอกบ่
ปลานั้นครับปลาคันชิงหลิวครับ
บ่อันได้1.2ได้เลยบ่
หมดเวลาครับ
บ่
0.92
แต่ว่าน้ำขั้นก็นี่
0.92 ขึ้นมาเป็นที่สอง
ผู้ใดน้ำสำคัญบ่อนี้ก็ถือว่าช่วยไปแล้วเอาไม่ได้เอง
ตอนนี้สกอร์นะครับปลาเกมนำที่นาเพชรนะครับที่สองทนายที่สามจ่าชิวนะครับ
กรรมการมาตั้งทุ่นให้หน่อยดิ
นักโกตกไปนะครับ
กรรมการมาตั้งทุ่นให้นี่นะ
จะนอนก่อนว่าเลื่อมตาเลย
เป็นขับเนี่ย โอ้โห
ไหลงามเลยยัง
ภาพ
เข่าอยู่เนาะ สงสัย8นะตัวนี้นะ
ต้องไปบ่อบ่
เงาพอดี
เลยนะครับ 0.82 เกินครับ
อุ้ย ยังไม่มีใครขึ้นเลยบัดนี้
อึ่งยังไม่ขึ้นนะครับ
ไหนรอก้าวนั่นแหละ
เครียดว่าเขาลงปลาให้ปลาตายเบิดมาเอาบ่อพิยะมาไปปล่อยเนาะ
เก็บกดครับ มาฮอดหมองมันบ่จริง
ตูนว่า ซื้อปลาลุงกันยักซึกเอาก็ได้เหรอวะ
ฮะ อันอย่าง
มันตายเขาเข้มให้บ่ครับบัดนี้
พ่อครับ
โอ้ย
ให้บ่หลาย
ฮอดครึ่งบ่
บ่ฮอดครับ
อืม
นี่กินแต่เจ้าของละมาสิ
ไม่มีเวลากันเลยเพ่ง
มันหัก
หันหลังไว้รถติ
อืม จักมาแล้ว
ท็อปเอาอีกแล้วครับท็อปเอาอีกแล้ว
ยังเกี่ยวอยู่เลยนี่ <laughs> ขนาดว่าถาป่านไหนยังเกี่ยวอยู่
เสียซื้อคนมาเทศป่ามันเนาะไอ้ละเอียดเนาะ เบิ่งแล้วมาเทศป่ามันแปลกๆขวดเก้าขวดป่ามันกินตักตัว เอา เจ้าของบ่อได้หนาก็แล้วกันหลายงาม
นั่งสมุกสมอยอยู่เป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ทางพี่
เรียบร้อย
เบิ่งได้เบิ่งได้เต้นลงสะบ่ได้สั่งได้
ถอดโทรศัพท์ออกนะมาเพื่อตกหาหมูเดี๋ยวมันป่ามา
โอ้โหเตรียมการกันนะ
บ่คือไอโฟนเขาได้บ่คือไอโฟนเขาได้ไอโฟนเขานี่ ลงน้ำแล้วมันบ่เสียเด้อ
เดี๋ยวน้ำแม็กแล้วลงมุดเบิ่งปลา
ก็ว่าจะนะครับ
โอ้ยตาย ใครยุพี่น้องกินนี่ใครยุ
อย่าให้ได้เปลี่ยนแผนนะ
บ่ได้ยาหรอกครับผม ครับให้พี่น้องเพิ่นครับ ให้พี่น้องใช้น้ำกัน
ของเลยเก็บของเลยตัดออกไป
โอ้
เออเนาะแล้วก็เนาะ
น้ำเนี่ย
พี่แม็ก
เอา
เอาละครับเอา พี่แม็กไปช่วงแล้วโอ้ย
เอาเฮ้ยทางเขาพูดอะไรล่ะ
เดือดแล้วเดือดแล้ว
เดือดแล้วเดือดแล้วเอา เดือดแล้ว
แปดนะครับแปด
มาเลยนะเพชรมาเลย
กูเดือดแต่คนมาเช็ดปลาอยู่นะ
มาแล้วครับปลาแปลดครับ
ก็ไปหา เทียบบ่อเหมาหาที่เป็นนาโทนเด้อ เห็นเราลารางวัลอันที่เราลงป่าเราบ่ได้ตั้งใจจะเปิดบ่อ โอ้เสียงนะ ป่าโลสามป่าโลสามเสียง
อย่าดิ้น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 รุด
ป่าโลสามป่าโลสาม
8ขีดนี่แหละครับ
ดังแห้ง
เรียบร้อยแล้วดิ
น้ำ
เก้าขีด ปลากระเทินนี่
ไม่เก้าแล้วครับ8แสดงว่าข่อยเล่นร่างทุกกระพักก็สั่นแต่พ่อบ่เอาข่อยเนาะ
มาช่างครับเอามาช่างรับทุ่นกับเหยียบเลย คนละตัวบ่
โทษนะครับสายยาวสายยาว ก้อนพูดบ่ นะครับโทษนะครับ ของไงแล้วของไงแล้ว
ปลาบึกนะครับโดนปลาบึกแล้ว
น่าจะเป็นบึกแล้วครับ
คนละตัวนะครับตัวโดดเนาะ
แม่นแม่นคนละตัว โอ้ย
รุดจับ
ยังอย่าเฝ้าดึงครับ โอ้ยดึงกันเลย
ได้ยินเสียงกุญแจดังบงลังเสียงกุญแจดังบงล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 ัง เสียงกุญแจดัง
ครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวมาชมผลงานนะครับ พอได้แก้พอได้แก้
มึงไปทำอะไรมาเนี่ยว่าจนกำลังเท่านี้แหละเนี่ยมันถึงเดินมา
โอ้คือแห้งหลายครับ ปลานิล5ตัวนะครับสวายตัวหนึ่ง นี่ยอ ปลานิล4ตัว
1 นาที
สวายตัวหนึ่งนะครับมีแต่ตัว ใหญ่ๆนะครับโลกว่าทั้งนั้น โอเคนะครับสำหรับทริปวันนี้นะครับจากบ่อนายะนะครับ
ได้ยินเสียงกุญแจดังบงลังเสียงกุญแจดังบงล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 ัง เสียงกุญแจดังบงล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 ัง เสียงกุญแจดังบงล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 ัง